อันนี้เราถามมานะเนี่ย <laughs> ก็
ไม่รู้
อย่างที่พี่ชอตบอกไปครับก็นั่นแหละครับก็มีแน่นอนแต่แค่ต้องรอกันอีกสักอึดใจเดียว
เราพูดมาแล้ว อึดใจจริงๆอึดใจจริงๆ
ไม่นานหรอกไม่นานแบบแป๊บเดียวขอเวลาทำงาน
<laughs>
<laughs> มันค่อนข้างจะแน่นคิวค่อนข้างจะแน่น
มันจะมีเวลาหายใจกันไหมอะถ้าอย่างนั้น
คือถ้าทุกอย่างเริ่มจริงๆเนี่ยน่าจะ ยุ่งกันมากๆเพราะว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ถ้าโปรเจกต์ใหม่เริ่มเนี่ยก็คงต้องซัดโปรเจกต์นั้นไปด้วยเริ่มใหม่แบบเหมือนเริ่มศูนย์เลยอะเพราะว่ามันก็
ใช่ เหมือนทำแบบหลายๆอย่างแบบไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอดีทุก
พร้อมๆกัน ครับ
ทุกแบบช่วงเวลา
คือตอนนี้พวกเราไปเอเชียทัวร์อยู่แล้วก็ไปที่แรกมาแล้วที่ฮ่องกงครับแฟนๆก็ต้อนรับกันดีมากที่สนามบินแล้วก็ตามไปที่งานกันเยอะมากเต็มเลยแล้วก็ ที่ต่อไปเป็น Japan
ใช่ Japan ครับ
ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ก็น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเหมือนกันเช่นเดียวกับที่ฮ่องกง
อ่า
เรารอไปเจอกับทุกๆคนอยู่แล้ว
ครับ คือต้องบอกเวลาเราไป แต่ละที่เนี่ยมันจะมีความแตกต่าง กันมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่น performance แต่ว่าสดๆอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆเนี่ยเขาก็จะ react คนละแบบกันในแต่ละที่
ใช่และด้วยความไปเรื่อยของเรานี่แหละมันก็เลยทำให้มันไม่เหมือนกัน
<laughs> ไปเรื่อยคู่นี้ไปเรื่อยอยู่แล้ว
พาไปเรื่อย
ครับ
<laughs> อยู่แล้ว
ยังเจอ
ใช่ก็ได้เจอครับเพราะว่า
เดือนนี้ช่ำ
ก็เหมือนเราไปเอเชียทัวร์มีช่วงแล้วก็จะมีแบบช่วงที่กลับมาก็มาเจอกับแฟนๆตามอีเวนต์ต่างๆครับ
ครับ
อือหือก็ค่อนข้างอยู่ระดับหนึ่ง
นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้มีเรียนด้วยมีเรียน
<laughs> โอ้โหหนักอยู่ก็พยายามไป เข้าที่มันเอาให้รอดไม่เอฟเฟอไม่เอฟเฟอแบบนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เออก็อาจจะต้องมี drop ออกบางตัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ไหวเกินไป
คือไม่ว่าจบซีรีส์จบแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างที่จะแบบช่วงของการเรียนได้อย่างนั้นเหรอ
ครับ
มันจบเปล่าไม่รู้นะมันแบบมันก็มีงานเยอะต่างๆนานาไปเรื่อยๆ
อะไร อ่า
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ก็เหมือนอยากจะ เรียกว่าอะไรทำเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับมาครับ
ครับ
ก็อาจจะมีแบบไป อัดตอนช่วงในท้ายเพราะเหมือนแบบพวกปีสูงๆก็อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่มัน เรียกว่าอะไรหน่วยกิตเหลือแบบยังได้อาจจะไปอัดเอาช่วงนั้น
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะได้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นงานรุมอีกล่ะ
โอ้โห
ทำยังไงโบเออ
ก็ตามยถากรรม
ปรึกษาคนนี้ปรึกษาคนนี้ไหมเขาแบบมีประสบการณ์เยอะ
<laughs>
ฮะ
คุณมาช่วยผมเรียนดีกว่าวิศวะ
เลย <laughs> ไม่ตอนนั้นผมงานยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
<laughs>
แต่เขามีประสบการณ์จัดการชีวิตได้ดีนะ
อ่า
ก็ ต้องแบ่งเวลาแหละครับเพราะว่าตอนนี้เอาตรงถึงผมไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาเวลามา gap ช่วงว่างๆหรือว่าไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยเราไม่รู้เราจะได้ใช้ตอนไหนเผื่ออนาคตเรา เผื่อมีนักข่าวมาเพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนมากขึ้นเราอาจจะต้องไปเต้นโชว์ที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
อ่า
ครับ
นี่ก็
<laughs>
แสดงว่าช่วงนี้ก็เตรียม body อย่างดีเลยดูแลร่างกายอย่างดีเลย
ก็แม่เขาพูดแล้วว่า
train อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ย
แม่ไม่ปล่อยให้เหงา
เออ
ลูกก็เลยเตรียมพร้อมเพื่อทำงานพร้อมแม่ชอตแหละครับ
มันต้องไม่เหงาอยู่แล้วมันต้องว้าว
เออ
ชวนเขาไปด้วยแล้วเวลาไปยิม
น้องน้องน้องเขา train กับพี่คนหนึ่งส่วนผมก็ train อีกคนหนึ่ง
<laughs> อ่า ครับผม
ตอนนี้ได้อย่างที่เราชอบยัง
โอ้ยังครับเพิ่งเริ่มเองแต่ว่าอยากให้ดีกว่าเรื่องเดิมครับอยากให้ดีกว่า
อืม
ที่ผ่านมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะให้
อ๋อ
<laughs> หนูก็น่ารักเกินอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละก็จะให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ให้ว้าวกว่าเดิมครับ
ครับผมด้อมผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ เหมือนแฟนๆด้อมตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นที่แบบคนที่เข้ามาก่อนเลยแบบเนี้ยแล้วคนที่เข้ามาทีหลังอย่างเงี้ยให้แบบรักกันแบบคนมาก่อนก็อาจจะแบบช่วยๆอะไรกันอย่างเงี้ยครับอยากให้รักกันทั้งด้อมเหมือนที่มารักพวกเรา เพราะว่าการมีทุกคนอยู่พร้อมกันแบบ เยอะขนาดนี้มันดีมากๆสำหรับเราครับ
ครับ
อย่างพวกเราคู่เราเคยมีเจอเหตุการณ์แบบผู้อื่นเขาไหมแบบว่าไม่มีตามถึงบ้านนั่นโน่นนี่ไปเฝ้าหน้าบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
ยังไม่มีนะ
อืม
อืม
ยังไม่เจอใช่ไหมยังไม่เจอ
ไม่มี ก็ขอว่าอาจจะไม่มี
<laughs>
<laughs> ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนๆแบบแฟนๆของผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบเข้าใจเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบอะไรของเราประมาณเนี้ยครับก็ขอบคุณจริงๆที่แบบเข้าใจว่าแบบเออพวกเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ เหมือนผมอะยังมีแบบชีวิตมหาลัยตอนแรกก็แบบ
อ่า
เรียนไงแล้วตอนนี้มีงานมาด้วยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมากก็ขอบคุณที่คอยยังคอยสนับสนุน support ไปเรื่อยๆครับ
เขามีพื้นที่ให้เราเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าตามติดตลอดเวลา
ขอบคุณจริงๆครับ ใช่เหมือนเขา ใช่เหมือนเขาแบบคอยแบบเต็มที่กับเวลาแบบมีงานกับเราแต่ แบบพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวเขาก็แบบเว้นระยะห่างให้เราเข้าใจครับขอบคุณจริงครับ
ใช่ มีคนจู่โจม
อ๋อ
อืม
อันนั้นอันนั้นน่าจะผมไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะใช่แฟนคลับหรอกน่าจะเป็นคนแถวนั้นครับแล้วเขาเหมือน อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกครับคืออาจจะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขา
<laughs>
ผมว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้าย
เออเราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมพอเวลาไปอย่างนั้นแบบว่าเออจังหวะเวลา
ก็อาจจะต้องระวังขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอาจจะบางทีผมก็อยากทักทายแฟนคลับแต่ว่า
ใช่ผมก็แบบไปเรื่อยกับทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ได้ดูครับก็
ครับ คือผมอยาก ทักทายแฟนคลับแต่เวลาเดินไปเนี่ย เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮะ
เออมีการดมีคอยเออ
อืม
อันนี้ก็คิดอยู่ว่าก็อาจจะต้อง
แม่ว่าไงก่อนแม่เป็นห่วงขนาดไหน
<laughs>
<laughs> แม่เขาเป็นห่วงแหละเขาก็ตอน
อันนี้แม่พี่ชอตพี่เอสเขาว่ารับฟังแบบ feedback จากแฟนๆทุกคนอยู่ครับ ก็ เรื่อยๆกำลังปรับตัวก็เข้าใจพี่เขาสองคนก็ใหม่ระดับหนึ่งกับวงการที่เขาพูด
ครับ
ก็ นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแฟนๆทุกคนแล้วกัน
หนูเป็นอะไร หนูเขินพี่เหรอ
วันนี้ค่อนข้างร้อนวันนี้ค่อนข้างร้อน
อ๋อหนูร้อน โอเค